โอ้ยดีๆเอากินกินให้มาม่าด้วย กิน กินหอยหอยที่มาม่าทำเมื่อกี้ อะ หอยที่ทำเมื่อกี้ อร่อยไหมอะ อย่าเพิ่งดูทีวีมาถ้างั้นน่ะ อย่าเพิ่งดูทีวีกินก่อนค่อยดูทีวี
Mamma,
โย
min pappa sa min pappa.
ทำไมนะ
Min pappa säger min
หรอป๊าป๊าบอกว่า ให้กินข้าวก่อนค่อยดูตุนตุน ใช่ไหม หอยตัวใหญ่อร่อยแซ่บอันนี้ปลาปาปริก้านี่ นี่มีปาปริก้าด้วย ที่กินเหมือนวันนั้นไง โอเคขนมปัง เอาปาปริก้าด้วย เคี้ยวยัง โอ้ยอย่าไปกินไอ้นี่มัน เอาออก วันนี้ครูให้กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าว
กับอะไรนะ
ข้าว
ให้กินข้าวกับอะไรวันนี้
กินหมูหมูกินหมู
โอเคค่ะกินหมูหลุด กินแครอท ปาปริก้า
Och det säger massa kallat.
โอเค ปาปริก้า เอ้าหล่น เอาตัวใหม่นะ เอาอีกตัวหนึ่งนะ มันไม่มีนั่นแหละมาม่าเอา หนวดมาม่าเอาน้ำมันออกแล้ว เอา ตัวใหญ่มากเลยอะ เอาไอ้นั่นออกอะเอา ขนข้างในมันออกแล้ว ปาปริก้า ปาปริก้าอีกอ๋อโอเค อ๋อกินแต่ปาปริก้า นี่นะ นี่นะปาปริก้านี่นะ อ่ะแล้วค่อยกิน อ่ะ นี่หอยคำนี้อ่ะหอยคำนี้กับปาปริก้า อ่ะ เอาจะเล่นอ่ะอ่ะ กินให้ป้าป้านานาดูอร่อยค่ะ อย่าไปเล่นสิกินป้าขนมปังน่ะ เอาอะไร กินน้ำ เอาโตมอด โอ้ย อ่ะ กินเสร็จก็ไปดูตุนตุน โตมอดกับปาปริก้า
Jag อาบน้ำ
อะไรนะคะ
อาจารย์อาบน้ำ
กินข้าวต้องล้างปากแล้วก็ไปอาบน้ำประมาณนั้นนางบอก
อยากอาบน้ำไม่พูดอาบน้ำ
อิงเนี่ยอาบน้ำหรือฟัวอาบเดียดฟัว เดียดฟัวอาบน้ำ หนูเราต้องอาบน้ำ กินมาเคียเคีย มือหน่อยๆเพิ่น อ่ะหยิบกิน เก็บได้ปะ
ตุน
ที่ตุนตุน เคียเคีย
ก็มา
อ่ะตัวหมด มันบาดมือหนูไอ้นี่ อ่ะ ตัวหมด อ่ะเลย เอาอีกเหรอ เอาตัวหมดอีกเหรอ กินหอยก่อนเดี๋ยวมาเอาตัวมอดให้ไหม
Jag kan inte sätta.
อ่ะ อิ่มเหรอ อิ่มใช่ไหม อิ่มเหรอคะ
Nej.
แล้วหนูจะกินอะไรอ่ะ อ่ะปาปริก้า อู้ยพี่น้องไอ้ตอนนี้มันหนาหิมะยามมื้อเช้าแต่งตัวให้ลูกไปดอกิดอีพ่ออีแม่ข่อยเป็นชั่วโมงพุ่นเสียผ้าเด็กหน่อย มันใส่เสียหลายโตใส่สุด กะโอ้ย ข่อยบ่อยากเสพ เอาพอแล้ว ฮัลโหล
Va?
พอแล้วอ่ะ
Jag hör inte.
มาพูดว่าตอนเช้า
Mamma, vad är det?
มาแต่ง
Vad är det?
อ๋อมันหล่นเหรอเอาช่างมันเถอะ ขอบตา เอออย่าไปจับมัน อิ่มหรือยัง
Ja.
อ่ะ
Jag vill ta av.
ถอดออกนะถอดออกแล้ว เอากิน อิ่มแล้วใช่ไหมคะ
Nej.
แล้วแกกินอะไรเอาข้าวต้มหมอดอีกไหมอะ จุนเลือ อ่ะกินหอยอีกคำหนึ่งก่อนกินหอยอีกคำหนึ่งก็ไปเลยเร็ว แม่กินมันแซ่บ ไม่กินใช่ป่ะ มากินเอง อิ่มเหรอ บายบายจุ๊บๆกินอาหารมาจากดอกกิจแล้วไงกินผลไม้บ่าย 2แม่ไปฮับบ่าย 3กว่ากินผลไม้มาจากดอกกิจนางสิกินอีกทีหนึ่งกับ6 โมงแลงจ้ะตอนนี้3 โมงกว่าๆบายบายค่ะ บายบายจุ๊บจุ๊บ พูดว่าให้แม่ปิดกล้อง ก็ปิดกล้องสิก็หนูบอกว่าหนูอิ่มแล้วอะใช่ปะ แล้วจะกินอะไรต่อ
Diana.
กินไอ้นี่หอยอีกอะ
Din podda.
ฮะ
Din podda.
กินปาปริก้าได้ไง เอาปาปริก้าหรือว่าจะเอาตัวมอดอีกไหม
Tomat.
เอาตัวมอดด้วยเหรอ
Tomat, tomat.
เอามาดูกันตัวมอดอยู่ตรงไหน ตัวมอดมันอยู่ในนี้ป่ะ มาม่าเข้าตู้เย็นแล้วมั้งหนูนา
Ba.
อยู่ในตู้เย็นอ่ะตัวมอด อยู่ในตู้เย็น เออเอาปาปริก้าเนาะ เอาปาปริก้าได้ไหมอ่ะ
Ja.
อ่ะ
Jag kom Thomas.
กินเลย
Mamma, vad är det? Vad är det? Vad är det?
ผักไอ้ต้นหอมฝรั่งนั่นแหละต้นอะไรไม่รู้หมาม่าก็ลืม
Hallå, vad är det?
ไหน เอ้ยผักฝรั่งโอ้หอมแดงหอมแดง หอมแดงกินได้ หอมแดงค่ะกินได้ค่ะ
Tappet.
หอมแดงเผ็ดก็ไม่ต้องกิน
Din podda.
กินป๊อปป่ะอ่ะมะเขือเทศ อ่ะมะเขือเทศ นี่เอามะเขือเทศ อ่ะ อันนี้มันเดี๋ยวมาม่าไว้ตำส้มตำมันลูก เนี่ย ปาปริก้า ตัวมอด เอาหล่น ปาปริก้า อร่อยใช่ปะ ปาปริก้า Tomat. เลิกดอกิสกินข้าว Tomat. ปาปริก้า โอ้ กินปาปริก้า
อ่ะ
หอมแดงไม่เอา โอเค
Oj, oj, sumpa, sumpa.
เลือกกินแต่หอมแดง โอ้ย เลือกกินแต่มะเขือเทศกับปาปริก้าเหรอ
อืม
มาจากไหน นี่ ใช่ไหม อ่ะ คำหมดแล้วนี่ ปาปริก้า มันหมดแล้วปาปริก้า ที่มาม่าหั่นไว้
นี่ยังจะ
อ๋อ โอเค หมดแล้ว ไม่เป็นไร ไปกัดเอามา เอาปะ อิ่มละ
Mamma, man kan inte mig ของหนู
ห้ามทิ้งมินของหนู ห้ามทิ้งอาหารหนู โอเคค่ะ มาม่าไม่ทิ้ง
Inte ทิ้ง inte ทิ้ง
แต่ทิ้ง โอเคค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน
มาทิ้ง
โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บก่อน
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ
อืม